ทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษ เกรดพรีเมียมพี่น้อง เวลาสีปอกแล้วก็ ชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บสมคำล่ำลือบ่พี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ลูกมันพี่น้อง ได้มา3ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ลูกนี้ จะมีป้ายบอกเด้อพี่น้องนี่4 โลพี่น้อง4 กิโลลูกใหญ่ ลูกที่2 3 โล 4พี่น้อง อันนี้เท่าไหร่เนี่ยลูกเล็กสุดตัวนี้2 โล 6พี่น้องก็จะมีเขียน ป้ายบอกให้ด้วยพี่น้องเด้อ น้ำหนัก 4 6 8เกือบ9 กิโลพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษพี่น้อง อาที เปิด พาดูเนื้อมันพี่น้องว่า มันสิได้เนื้อหรือว่าสิแซ่บสมคำล่ำลือ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้ออำเภอขุนหาญ หมู่บ้านกระเบ้าครับพี่น้องทุเรียนสุดนี้ที่มานี่พี่น้องเด้อ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญหมู่บ้านกระเบ้า สิได้เนื้องามบ่ ทุเรียนภูเขาไฟ เคยลาก็บ่เคยกินนะพี่น้องเด้อ ครั้งแรกครั้งแรก อะไรก็ไม่รู้พี่น้องเยอะแยะเลย เดี๋ยวเคยหลาเสียเอาไปสีกให้เบิดก่อนค่อย ไปดูเนื้อกันเด้อ สองลูกนี่ประมาณ7 กิโลกว่าพี่น้อง สองลูก7 โลปลาย7 โลปลายหรือ7 โลกว่าพี่น้องเด้อ นะ นี่เนาะ ออกเป็นซีกเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเด้อ เบิ่งไว้ได้กี่ภูพี่น้อง ได้จักภูนี่ มีภูเล็กภูใหญ่ผสมกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อาจจะเป็นภูใหญ่ ภูนี้ใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ภูเด้อพี่น้องเด้อ ได้ 10 ภู ข้างในมันหมูสีงามหรือบ่พี่น้อง ไป ลุ้นเบิ่งข้างในกันนำกันเลย ลุ้นภูใหญ่นำกันเลยดิ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิได้เนื้อ ได้เนื้อนวลๆ บ่ สิแซ่บบ่ เวลาแง่เบิ่งแน่ เพราะว่าใช้ได้พี่น้อง ใช้ได้ เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ พี่น้องเบิ่งนำกัน เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 นี่พี่น้อง ว้าว งามพี่น้อง งามอยู่ งามอยู่ ภูใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ภูใหญ่ๆ เลย งามเลย งามเลย งามเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห พี่น้อง นี่ ทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษพี่น้อง คือว่าภูงามพี่น้อง เนื้อแน่นๆ เลย เนื้อแน่นๆ พี่น้อง เปลือกบางเลยพี่น้องเด้อ คือว่าผ่านอยู่พี่น้อง ผ่าน ผ่าน เนื้อผ่าน แต่ทันได้ซิมรสชาติว่าสิเป็นจั่งใดเด้อ แซ่บบ่ ทันได้ซิม ทันได้ซิมพี่น้อง ทันได้ซิม ทันได้ซิมเนื้อมันว่าแซ่บบ่ เดี๋ยวเด้อ เวลาพากัน พี่น้อง เนื้องามเนื้องาม เนื้องามอยู่พี่น้อง เนื้อคือว่าผ่าน มาเบิ่งเนื้อมันได้พี่น้องเด้อว่ามันสิผ่านมันสิแซ่บบ่ แต่สวยอยู่เปลือกบางเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อโอ้โห พูงามๆเลยพี่น้องเอ้ย พูงามๆเลยพูงามๆ ย้ำอีกทีเลยพี่น้องเด้อ ทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษ พี่น้อง แต่พูงามๆเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าใช้ได้เด้อ ใช้ได้ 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 สวยๆ ทั้งนั้นเลย เบิ่งน้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องงามบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พูใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เนื้อดี คือว่าเนื้อหลาย เนื้อ นี่พี่น้อง พูใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทุเรียนภูเขาไฟพี่น้อง โอ้โห บ่ผิดหวังพี่น้อง บ่ผิดหวัง ครั้งแรกที่สั่งคือว่าบ่ผิดหวังเลยพี่น้อง นี่ ดู โอ้โห สุดยอดเลย ทุเรียนภูเขาไฟพี่น้อง ศรีเกษ สวย เดี๋ยวเขยหล่าสิซิมเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันแซ่บหรือบ่ มาพี่น้อง เวลาสิซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซิมว่ามันสิรสชาติมัน เนาะ แซ่บสมคำร่ำลือดิ เนื้อแซ่บดิพี่น้อง มิดนิดเดียวนะพี่น้อง มิดน้อยๆ เอง แซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่ผิดหวังพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟ มันจะมีความหอมแล้วก็หวานเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่หวานโดดพี่น้อง คือว่าแซ่บเลยล่ะ นี่พี่น้อง พูใหญ่ๆ เป่งๆ คือว่าคุ้มนะพี่น้องนี่ โลละ 100 พี่น้อง สั่งมาโลละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ โอ้โห บ่ผิดหวัง